น่ารักมาก ผิวพรรณแบบ
ล้างไม่สองคน
เลี้ยวซ้ายเลยครับ
แม่เปิดขายปกติจ้า เนี่ยร้านที่พี่บอกอ่ะ ใช่ก็ไปไหนเลย จริงๆ เลี้ยวซ้ายเราจะพาเดินถนนเขารถเราจอดอยู่นู่น
อ๋อ
เนี่ยนะถนน
เลี้ยวเลยนะ
เลี้ยวเลยนะ เลยอ่ะ
ตั้มสวัสดีครับสวัสดีพี่
ปัดเลี้ยวซ้ายตั้มเลี้ยวซ้ายเลย ไปค่ะ
พี่ก้อยระวังรถ
ฝั่งนู้นเป็นถนน สองฝั่งใช่ยาวถึงนู่นเลย คืออันนี้เขาปิดถนนเนี่ยเป็นแบบว่า ใช่
ก็จะไม่มา
ของกินเยอะชอบของกินอ่ะ
ใช่ตลาดแบบนี้เหมือนกัน ลูกชิ้น
แล้ว
แบบไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยจะอร่อย
ไก่กระดูก5 บาท
ไปด้วยกันแบบ ครับครับ
นี่เป็นลูกค้าที่สัปดาห์1 2 3 1 2 3โอเค
ขอบคุณครับ
ไป โอเคโอกาสหน้าเจอกันแล้วสวัสดี ค่ะเจอกัน
ขอบคุณมากครับ
เจอกันเดือนหน้าน้อง
เดี๋ยวได้ยาวๆบ๊ายบายครับหรือจะได้รูปหรือว่าอะไร บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะเจอกัน
บ๊ายบายเจอกันที่ไหนนะสุราษฎร์ใช่ไหมสุราษฎร์โอเค
ไม่เป็นไร
ให้ผู้ชายร่างเล็กและบอบบางเข้าข้างในก่อน โอ้โห ดูสิ